แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมสมานบุญยอ หัวหน้าค่ายส.สมานการ์เมนต์ปอพิรพัฒน์ครับ
ความเป็นมาที่เราเข้ามาบริหารงานค่ายมวยส.สมานการเมนต์นะครับ
ครับก็ด้วยการแนะนำของเสี่ยปุ๊
ครับ
ปอพิรพัฒน์ครับผมเป็นคนแต่ก่อนค้าขายด้วยกัน
ครับ
เสี่ยปุ๊มีโรงทอแล้วก็ค้าขายผ้ากับผม นะแล้วมาวันหนึ่งเสี่ยปุ๊ก็เชิญผมไปถอดมงคล นะที่ช่อง7เพื่อต่อยอดธุรกิจ ครับ
พอเข้ามาได้รู้จักกับวงการมวยก่อนหน้านี้คือชอบมวยอยู่แล้วไหมหรือว่ายังไงครับ
ก็ ดูเฉยๆครับไม่ถึงกับชอบ พอได้เข้ามาสัมผัสกับน้องๆนักมวยได้มาสัมผัสกลิ่นอายของการชกต่อยนะก็เริ่มสนิทสนมกับน้องๆในค่ายนะก็ได้มาร่วมสนับสนุนอย่างเป็นทางการครับ
กี่ปีแล้วครับ
4 ปีแล้วครับ
เป็นไงครับ4 ปีในวงการมวย
ก็ พอใจครับ รู้สึกประสบความสำเร็จและยินดีที่ได้มารู้จัก มวยไทยได้มาร่วมสืบสานได้มาร่วมสนับสนุนน้องๆในค่ายครับ
ความสำเร็จของนักมวยในค่ายครับมีใครแล้วก็เป็นแชมป์ได้เพื่อสามารถได้ถ้วยอะไรอะไรไง
ก็ตั้งแต่รองแชมป์ตั้งแต่สามสิงห์ปอพีรพัฒน์นะได้รองแชมป์มวยรอบปูนเสือ แล้วก็มาเอกลักษณ์ส.สมานการเมนต์ได้แชมป์ปูนเสือ แล้วถัดมาก็เป็น ซุปเปอร์เจ๋งส.สมานการเมนต์ได้แชมป์118ที่ลุมพินี แล้วถัดมาก็เป็นอินทรีทองปอพีรพัฒน์ครับได้แชมป์การกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
เอกลักษณ์เสื้อสามารถด้วย
ใช่ครับแล้วก็มีเอกลักษณ์ได้เสื้อสามารถช่อง7คนล่าสุดครับ
ตอนนี้ที่ค่ายนักมวยที่มีใครบ้างครับ
ตอนนี้ค่ายตัวหลักๆก็มีเอกลักษณ์ส.สมานการเมนต์เพชรสมานส.สมานการเมนต์แล้วก็อินทรีทองปอพิรพัฒน์แล้วก็สามสิงห์ปอพิรพัฒน์เพชรสังวานส.สมานการเมนต์แล้วก็น้องๆคนใหม่ๆแล้วก็ล่าสุดก็คือแสงมณีส.กาแฟมวยไทย
อันนี้น่าสนใจครับทำไมถึงไปได้พูดคุยแล้วก็มาร่วมด้วยกัน
ได้ไปสัมผัสกับน้องอ่ะ คือตอนแรกให้น้องมาเป็นพรีเซนเตอร์ของกาแฟก่อน พอเป็นพรีเซนเตอร์เสร็จแล้วก็เราก็ต่อยอดทางธุรกิจโดยเชิญน้องมาเป็น นักมวยในสังกัดโดยใช้สีเสื้อส.กาแฟมวยไทยซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นแบรนด์ ของสินค้าบริษัทเราอยู่แล้ว
ก็ได้แสงมณีมาเพิ่มถูกไหมครับ
ครับ
นโยบายต่อจากนี้ในปี 63 ของค่ายมวยส.สมานการเมนต์
คือเราจะพัฒนาน้องๆในค่ายให้มีคุณภาพ ให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็พยายามจะทำมวยให้ถูกตลาด ก็คือต่อยไม่เอาเปรียบ คนจัดไม่เอาเปรียบคนดู ครับคือเดินชนต่อยให้ถูกสไตล์ตลาดที่ตลาดต้องการคือบู๊ พยายามให้เป็นอย่างนั้นครับ
อีกครับ
ให้น้องๆทำให้ออกมาดีครับ
อีก2คำถามนะครับอีกหนึ่งบิ๊กดีลครับทำไมถึงได้ไปหุ้นกับทางบริษัทเกียรติเพชร
คือด้วยความที่ว่าผม ต้องการขยายงานอยู่แล้ว ได้เข้ามาสัมผัสกับมวยไทย เราก็ต้องการต่อยอดเพราะเกียรติเพชร เป็นศึกสายที่มีชื่อเสียงมาก ในประเทศอีกศึกหนึ่งนะแล้วก็ได้สนิทสนมกับทางป๋าชุนซอแดงและป๋ามีก็ให้เกียรติให้โอกาสผมได้เข้าไปทำงานร่วมด้วยช่วยกัน คือตลอด4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือเราได้สัมผัสกันแล้วนะเรารู้สึกว่าเกียรติเพชรให้เกียรติเรา ให้ความสำคัญกับทางค่ายเรากับทางตัวผมเองแล้วผมก็ต้องการขยายธุรกิจอยู่แล้ว ก็มองเห็นโอกาสทางนั้นที่จะ present งาน ทางสื่อโฆษณาของเราครับ
วงการนี้เข้าแล้วออกยากใช่ไหมครับพอรู้จักก็จะรักเองใช่ไหม
มีส่วนครับต้องบอกอย่างนั้นเข้ามาแล้วมันได้รู้จักได้สนิทสนมอย่างเงี้ย ได้มาเป็นพี่เป็นน้องกับน้องๆในค่ายได้มาเป็นเพื่อนกับเสี่ยเต้เป็นผู้จัดการค่ายอย่างเงี้ย มัน ออกยากอ่ะพูดตรงๆรู้จักประมาณนั้นครับ
รู้จักแล้วรักเลย ถอนตัวไม่ขึ้นครับผมอ่ะสุดท้ายครับพี่มองกล้องนะ
ใช่ครับ
มวยไทยไอยาลินนะครับฝากค่ายมวยกับแฟนเพจมวยไทยไอยาลินที่มีต่างชาติติดตามอยู่ทั่วโลก
ครับ
มวยไทยไอยาลินแล้วก็ฝากด้วยครับว่าที่นี่ถ้าต่างชาติมาซ้อมมาเรียนอะไรอย่างนี้ได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ยครับฝากแฟนมวยทางเพจมวยไทยไอยาลินนะครับ
ครับก็ฝาก ค่ายของเราด้วย ผ่านเพจมวยไทยไอยรินครับคือเร็วๆนี้เราจะมี การซ้อมนะคือเหมือนมาที่ฝึกสอน นะเข้าค่ายเข้า มาฝึกซ้อมโดยมีแสงมณีโดยมีนักมวยดังๆของเรามาเป็นเทรนเนอร์ครับเราจะเปิดทำการเร็วๆนี้เพราะว่า ทาง รอ โรค รอวัคซีน ครับฝากเพจทางมวยไทยไอยรินด้วยครับ
อันนี้คือเป็นโปรเจกต์ใหม่ใช่ไหมครับว่าต่างชาติจะได้มาเรียนกับซุปเปอร์สตาร์มวยไทยอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่เรามีโปรเจกต์นี้อยู่แล้ว รอเปิดสนามแค่นั้นเองเราต้องทำที่พักทำอะไรให้เรียบร้อยก่อน
ได้ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับ